ผู้มีกัลยาณศีลกัลยาณธรรมกัลยาณปัญญา ผู้มีกัลยาณศีลไม่ใช่ผู้ที่ไม่เคยพลาด แต่คือผู้ที่รู้จักยับยั้งใจก่อนจะทำร้ายตนเองและผู้อื่น ศีลของเขาไม่แข็งกระด้าง แต่เป็นศีลที่เกิดจากความเคารพต่อชีวิต พูดด้วยสติ ทำด้วยความเมตตา และเว้นด้วยความเข้าใจ ศีลเช่นนี้ทำให้ผู้คนที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัย ผู้มีกัลยาณธรรมมิได้อวดว่าตนดี แต่ความดีของเขาค่อยๆปรากฏผ่านทางการกระทำ รู้จักให้อภัยก่อนจะกล่าวโทษ รู้จักฟังก่อนจะตัดสิน ธรรมของเขาไม่ใช่คำสอนที่มากมาย แต่เป็นความอ่อนโยนที่สัมผัสได้จริงในชีวิตประจำวัน และผู้มีกัลยาณปัญญาไม่ใช่ผู้ที่รู้มาก แต่คือผู้ที่รู้จักเห็นความจริงตามที่เป็น เห็นความไม่เที่ยงแล้วไม่หลงไหล เห็นความทุกข์แล้วไม่โกรธ เห็นความไม่มีตัวตนแล้วไม่ดูหมิ่นใคร ปัญญาของเขาไม่ทำให้สูงเด่น แต่ทำให้ใจเบา วางได้ และเมตตา เมื่อศีลดี ธรรมงาม และปัญญาเจริญ ชีวิตจะไม่ต้องแสวงหาความสงบจากที่ใด เพราะความสงบได้กลายเป็นวิถีของใจ นี่แหละคือผู้มีกัลยาณศีลกัลยาณธรรมและกัลยาณปัญญา ผู้เป็นแสงสว่างอยู่เงียบๆให้โลกนี้ โดยไม่ต้องกล่าวอ้างใดๆ